พบกับผม FKf 101X วันนี้ผมอยู่ในเกม Pocket Werrior กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเมกาลิซาดอนนะครับ คือผมได้มาเมื่อตอนเช้าเลยนะครับ สดๆ คือตอนนั้นผมยังตื่นมายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ กดไปได้เฉยเลยนะครับ ประมาณโอกาส 43% มั้งครับผมได้นะ แต่ไม่ได้นิสัย shiny นะ นี่ครับ BP ก็ 11,496 นะครับผม โอ้ไปดูกันนะครับนี่ค่ากาย 47 HP 8,500 ครับ แล้วก็ Attack 844 นะครับ skill ก็เดี๋ยวไปดูกันในรีวิวเลยครับ ไปครับ แล้วครับผมก็มาอยู่ในการรีวิวแล้วนะครับ มาแล้วครับทุกคน มาดู skill ที่ 1 กันก่อน Flame Beat นะครับ มาใส่ตัวกลางเลยแล้วกันนะครับ เป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ต่อไป skill ที่ 2 นะครับ เป็นการโจมตีหมู่นะครับผม Flame Blast นะครับ ว้าว เป็นการปล่อยไฟไปข้างหน้านะครับ เหมือนแบบปล่อยไฟใหญ่แล้วไหนมาดู skill ulti กันนะครับ Blast Burn นะครับ ลุยพ่นไฟโอ้สวยมากครับโอ้สวยมาก โอ้โห สวยมากครับทุกคน โอ้โห เป็นอะไรที่ผมอึ้งไปเลยนะ โอ้โห สวยมากครับ โอ้โห สวยมากเลยครับผม คือถ้าทุกคนอยากได้เมกาแบบผมต้องทำยังไงเข้าไป ทุกคนต้องเลเวล35 ก่อนนะ แล้วเดินไปที่วิวัฒนาการร่างเมกานะครับ ผมจะบอกอุปกรณ์คร่าวๆนะ ผมจะขึ้นรูปไว้ให้ต้องการกี่อันนะครับผม อย่างเช่นเลกาลิซดอนเนี่ยนะผมเปิดการวิจัยไปแล้วนะครับ ก็จะไม่ได้นะครับ คือจะไม่ได้นะ คือเขาจะใส่ลิซดอนไปนะครับ ระดับต้อง6ดาวขึ้น ใส่ไปตรงช่องกลาง หลังจากนั้นเขาก็จะมีให้ใส่ลูกแก้วครับ หรือหินเมกา ลูกแก้วก็จะเป็นลูกแก้วสีเขียวครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดู นั่นแหละครับ ก็เป็นลูกแก้วสีเขียว ถ้าคุณแบบผมไม่อยากเอาหินเมกาอยากเอาลูกแก้วสีเขียวไปหมดเลยก็ได้ไหม ได้ครับ เหมือนผม แล้วก็พอครบแล้วก็กดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเอา โปเกมอนตัวอื่นๆที่ระดับ 3 ดาวขึ้นมาใส่ 3 ช่องครับ จะเอาเป็น SSR หรือ SR ก็ได้นะครับ 3 ดาวขึ้นนะครับ ยิ่งดาวเยอะเท่าไหร่โอกาสความสำเร็จเยอะมากเลยนะครับ คือผมใส่ 4 ดาวกับ 5 ดาว แล้วก็ 3 ดาวไปนะครับ แค่ 43% นะครับ แล้วก็มีโอกาสของนิสัยของโปเกมอนตัวนั้นๆอีกนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็กดไปนะครับ ถึงจะได้เป็นเมกาแต่คุณต้องลุ้นด้วยนะว่าคุณจะได้หรือเปล่า ถ้าโอกาสคุณขึ้นกว่า 50 เนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ได้ครับ ได้ชัวร์เลย แต่ไม่น่าจะได้ skill เมกานะครับ ไม่ได้ skill แบบไม่ได้นิสัยเมกาอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ